รถแก่ควายเสียหลักพลิกคว่ำบริเวณขาออกของอำเภอหนองหาน ควายเจ็บระนาว แล่นหนีตะเลิดเปิดเปิง เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน รถกระบะชนควายเพิ่มที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนน เหตุการณ์สิเป็นซ่องใดพี่น้องติดตามเพจพยาบาลฟินบอ เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เพจซอยกันเด้อครับพี่น้อง เช้ามืดวันที่ 6 เมษายน 2567 ครับพี่น้องครับ เวลาตี 4:50 นาทีครับ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ 10 ล้อบรรทุกควายเต็มรถครับ ที่เดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลก กำลังจะเดินทางไปส่งควายที่จังหวัดมุกดาหาร เกิดพลิกคว่ำหน้าร้านเปรมการยาง ฝั่งทางทิศตะเวนออกของอำเภอหนองหาน เบื้องต้นคนขับรถบรรทุกและผู้โดยสารร่วมกัน 3 คน ตอนนี้ปลอดภัยดี บ่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ทั้งสิ้น แต่ควายที่บรรทุกมาได้รับบาดเจ็บและสูญหายจำนวนหลายตัว จากที่บรรทุกควายมาทั้งหมด 22 ตัว ขณะเดียวกันควายตกใจได้วิ่งไปคนละทิศละทาง ได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน รถยนต์กระบะที่ตามมาทางหลังเป็นกระบะคอกคันสีขาว บรรทุกยางรถยนต์มาชนควายที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนนเข้าอย่างจัง ได้รับความเสียหายนั่นก็คือกระจังหน้าพังไปเต็มๆ ครับ สำหรับรถคอกกระบะคันสีขาว ส่วนคนขับปลอดภัยดี ต่อมาเจ้าของควายได้เร่งทำการหาควายที่วิ่งเข้าป่าข้างทาง และได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ พร้อมกับอาสาสมัครส่งเสริมธรรมอำเภอหนองหาน ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อซอยเหลือควายที่ยังติดอยู่ในส่วนของคอกรถบรรทุก 10 ล้อ เร่งตัดถ่างซอยเหลือควายที่ติดอยู่ในส่วนของตาข่ายและเหล็กคอกของรถบรรทุก และเจ้าหน้าที่เร่งทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อนำควายซากรถออกจากพื้นที่ และจุดที่เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ ยังมีในส่วนของอุปสรรคนั่นก็คือคราบน้ำมันรั่วไหลจำนวนมาก ได้ประสานในส่วนของรถน้ำ อบต. หนองหาน ฉีดล้างน้ำบนพื้นถนน และมีควายได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดจำนวน 3 ตัว จึงแจ้งปศุสัตว์อำเภอเพื่อตรวจสอบและให้การช่วยเหลือ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ควายได้รับบาดเจ็บ 3 ตัว และก็สูญหายอีกหลายตัวนะครับ ทางเจ้าหน้าที่และเจ้าของควายก็สิเร่งทำการหา ควายให้พ้อและก็ให้ครบทั้งหมด ควายที่ได้รับบาดเจ็บกะสินำการส่งรักษาต่อไปเนาะครับเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของภาพและข้อมูลข่าวจากเพจหนองหานบ้านเฮาเนาะครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อในส่วนของภาพและข้อมูล ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทายเพจผู้ใหญ่บ้านฟินบ่พร้อม ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ หรือว่าจะเป็นรอบนอกต่างอำเภอ ในส่วนของจังหวัดอุดรธานี ข่าวต่างๆ พี่น้องสิได้ฮู้รวดเร็วทันใจ เพียงแค่ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สิบ่พลาดข่าวสารและก็คลิปใหม่ๆ ที่อัปเดตตลอด ที่มีข่าวสารเกิดขึ้น ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ